สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะแนะนำหนังสือเกี่ยวกับโรคซึมเศร้า เพราะดูเหมือนว่าในปัจจุบันจะเป็นปัญหาใหญ่และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และใครก็สามารถเป็นได้ มาเรียนรู้รับมือกับภาวะซึมเศร้าไปกับหนังสือทั้งห้าเล่มที่เราเอามาแนะนำในคลิปนี้นะคะ เล่มที่หนึ่ง ซึมแต่ไม่เศร้า โดยแพทย์หญิงอรยา ปุปประโคน หนังสือเล่มนี้คุณหมอได้เขียนขึ้นจากประสบการณ์ตรงในชีวิต ที่จะต้องดูแลคนที่รักในครอบครัวที่ป่วย รวมไปถึงการประคับประคองครอบครัวให้เดินหน้าไปพร้อมกัน ทั้งรับรู้เรื่องราวที่ควรรู้ อาการของโรค การดูแลรักษาตัว และจิตใจของผู้ป่วยและผู้ที่ดูแล รวมไปอยู่ในกับหนังสือเล่มนี้ อ่านแล้วสามารถนำไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ผลจริง ถือว่าเป็นการเล่าเรื่องราวที่อ่านแล้ววางไม่ลงจริงๆค่ะ เล่มที่สอง How to ซึมเศร้า แปลโดยสิริธร ศิววัฒนา ถ้าคุณรู้สึกหรือสงสัยว่ากำลังจะเป็นโรคนี้ คุณควรอ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าคุณรู้สึกหรือสงสัยว่าคนใกล้ตัวเป็นโรคนี้ ยิ่งต้องควรอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ หรือถ้าคุณไม่เชื่อว่าโรคนี้มีอยู่จริง ยิ่งสมควรอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการบริหารมุมมองให้เปิดกว้างที่สุด จะได้กลายเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องและไม่เสียใจ หากวันหนึ่งได้เกิดโรคนี้ขึ้นกับคุณหรือคนที่คุณรักค่ะ เล่มที่สาม แมปปิ้งเยียวยาซึมเศร้า กับเรื่องเล่าของมนุษย์ซึมเศร้า แปลโดยพัฒสอนภูพิพัฒน์และจิตรดามีเสมา หนังสือเล่มนี้ได้ถูกเรียบเรียงจากเรื่องราวของผู้เขียน ตั้งแต่เริ่มป่วยโรคซึมเศร้าจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา สี่ ปี ได้เปิดเผยถึงอาการเจ็บป่วยของตนเองให้สังคมรับรู้ ซึ่งเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยคนอื่นๆ บอกถึงวิธีที่จะทำให้หายเร็วขึ้น โดยไม่ต้องหวังพึ่งยา และยังมีแผนภาพประกอบต่างๆ ตามขั้นตอน และบอกเล่าถึงวิธีการรักษาผู้ป่วยทางจิตเวชของญี่ปุ่น ซึ่งเข้าถึงการรักษาได้ยากอีกด้วยค่ะ เล่มที่สี่ เป็นธรรมดา แต่ว่าซึมเศร้านิดหน่อย แปลโดยทัชชาทีประกรณ์ชัย เล่มนี้มาจากไดอารี่ส่วนตัวของคุณอีซูยอน นักดนตรีชาวเกาหลีใต้ ผู้อยู่กับโรคซึมเศร้ามานานนับสิบปี ซึ่งได้เขียนไดอารี่ระหว่างการรักษาตัว เป็นการระบายความทุกข์ บทสนทนากับคุณหมอ นอกจากนี้ยังได้รับรู้วิธีการรักษาและอาการต่างๆของโรคซึมเศร้า และยังได้สัมผัสถึงความคิด อารมณ์ ความเศร้าของผู้เขียนผ่านเส้นทางอันคดเคี้ยว ภายในจิตใจไปกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ เล่มที่ ห้า Reason to Stay Alive แด่ผู้ที่แหลกสลาย แปลโดยสิริกมลตาน้อย เป็นบันทึกความทรงจำที่บอกเล่าเรื่องราวเหล่านั้น สอดแทรกอารมณ์ขัน ถ่ายทอดอารมณ์ของผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าได้อย่างงดงาม เมดเฮก นักเขียนวรรณกรรมชื่อดังชาวอังกฤษ ผู้เคยทุกข์ทรมานจากโรคซึมเศร้า เขาได้เก็บตัวเกี่ยวกับวันเวลาที่ต่อสู้กับโรคนี้ ชีวิตที่ห่างความตายเพียงนิดเดียว จนกระทั่งยืนหยัดก้าวข้ามความเจ็บปวด และกลับไปใช้ชีวิตได้ดังเดิมอย่างแท้จริงค่ะ จากสภาวะปัจจุบัน ผู้คนมีความเครียดสูง จึงก่อให้เกิดภาวะซึมเศร้ากันได้ง่าย หนังสือทั้งห้าเล่มนี้จึงเหมาะกับทุกๆคน เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับเรื่องใกล้ตัวที่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ ในคลิปต่อไปจะมีหนังสือดีๆอะไรมาแนะนำ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว บ๊ายบาย